หลายเดือนนะ68นี่7-8 เดือนนะปีใหม่
โดนแม่ดุ
พ้นไหมเหี้ย
โดนแม่ดุแล้ว
พ้นปีใหม่ไหม มองมันจะไม่พ้นนะเนี่ยต้องนั่งเตรียมใจเตรียมตัวเนี่ยต้องอ่างเอากระถางมาลองน้ำตากูแล้วเนี่ย
โดนแม่ดุเหรอ
ตอแหลนี่ตอแหล
แม่ดุเหรอแม่ดุเหรอ
ตั้งแต่ตี 3เปิดร้านมันไม่เคยหยุดเลยมันไปโรงเรียน2
แม่ดุ
เที่ยวมันมาทางนี้2 เที่ยวไปถึงบ้านอีสายนู่นไปนู่นดูบ้านทำผม กูบอกทำไม มันรู้จังเลยตัวนี้มันไม่ยอมแก่ เขาเป็นสาวเขาสวยนางนี้เขาสวยเนี่ย11 ปีแล้วเนี่ยดูก็ยังสวยเห็นไหม11 ปีแม่มันได้ไหม เนี่ย11 ปีแล้วมันอ่ะย่าง12 ปีจะขวบ ชนครบแล้วแล้วเขายังสวยดูหางเหิงก็สิเขาตอแหลไงเขาไม่มีผัว เขาผัวไม่มีเขาสาวโสด ตอแหลนี่ที่ตอแหล รู้ไหมพ้นปีใหม่เนี่ยมันตั้ง7 เดือนก็ปีใหม่ปี68นี่ มันเข้าไปทำไมบ้านเขาเนี่ย
ฮะ ไปไหนแล้ว
เยี่ยมยากเหรอ
ไปไหนอะ แม่จับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม
รู้ไหมพ้นปี68ไอ้อ้วน เอาอะไรแล้วเกินนี่
อืม
11 ปีย่าง12แล้วมันอ่ะอายุอ่ะ12 ขวบแล้ว ถ้าเป็นคนก็70 กว่าแล้วเนี่ย
เหรอ คนสวยอะลูก
11 ปีเต็มย่าง12 ปีแล้ว12 ปีปีนี้ย่างเนี่ย ยังตอแหลยังสวยอยู่เลย
ไง
ตอแหลยังสวยอยู่
เออ
ใครชมทุกคนน่ะแมวตัวนี้ไม่ยอมแก่ เขาสวยเขาคนสวยอ่ะ เขาสวยในตอกในซอยเนี่ย
สวยในซอย
ดูดิ
สวยในซอย
จะกินมะละกอบอกแม่มาสอยแล้วนะ ไม่ต้องไปซื้อนะ
โอ้ดอกไม้
แต่เมื่อวานแม่ถ่ายรูปไว้ โรยแล้วโรยแล้วเมื่อวานคืนยังสวยแม่ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปแม่ยืนตรงนั้นแม่ถ่ายรูปไว้
อืม
แล้วถอยไปเลยไม่ต้องซื้อแล้ว พูดไม่รู้เรื่องเลยนะมันไปนั่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะเผลอแป๊บเดียวไปแล้วไม่รู้มันไปทำไมหน้าโรงเรียนไปเดินสายตูดให้กลับ โรงเรียนนี้ไปกลางคืน2 รอบ มึงไปเยี่ยมญาติหรอมั้ง ตี 3อีอ้วนเดินยันสว่าง มันพูดยันสว่างมันก็เดินยันสว่าง พูดยันตี 3อีอ้วนก็เดินยันตี 3 แล้วสว่าง6 โมงก็เดิน กูต้องเตรียมมากระโถนแล้วนะกองน้ำตาแล้วทุกวันเนี่ยทำใจไม่ทำใจไม่ไหวแล้ว ไอ้หนูก็หายไปครึ่งวัน หนุ่มก็หายไปครึ่งวันไม่รู้ไปไหนของมัน ตามไม่ไหวขาเราก็เจ็บต้อง เอาไหนใส่หายเอาไหน
อย่าทะเลาะกันนะ หญ้ามันงามหลาย ตัดหญ้ามาให้ลูก ซุ้มที่อยู่ข้างในไอ้เพิ่นย้านรถ เวลาออกไปกินได้ยินเสียงรถแน่ก็แล่น เลยบ่ค่อยได้กิน มาทางนี้มันงามแม่ป้าก็เลย ตัดมาให้เขา กินลูกกินอย่านั่งมองกัน นั่งเหลกันมันจะไม่ได้เรื่องนะ ไอ้นี่มีตัง ไอ้นี่มะลิ พูนไอ้เหลือง ถุงทองไม่ใส่บุ ถุงทองทองม้วน เหลือซ้ำนี่ละ ตรงนั้นเพิ่นหนีป้าไปหมดแล้ว แจ๊กก็ไปใส่หายไปพอกลับมา หมดวาสนาต่อกัน ก็ได้แต่ทำใจ มีฟันกัดหรือเปล่า พากันอายุหลายแล้วเด้เนี่ยเป็น10 ปีแล้วเด้พี่น้อง ตรงนี้10 ปีเป็นยกเว้นไอ้เหลือง ไอ้เหลืองเพิ่งจะอายุ น่าจะ2 ปี 2 ปีฝ่าไอ้เหลืองนะ มันเป็นนมน้อยอยู่เพิ่น ซุมนี้เฒ่าหมดแล้วนี่ซุมนี้เฒ่าหมดแล้ว อายุหลายแล้ว เหลือง หันมาทางนี้หน่อยลูก มีตังค์กินให้กินโชว์หน่อยลูกกินโชว์หน่อย สีมืดเหลือเกินกล้องไม่โฟกัส ลูกแม่ป้ามีแต่คนขี้ไล่ แต่พ่อเพิ่งผู้ใดเอาไปเลี้ยงให้ละ ได้แล่นมาหาแม่ป้ามั้ย <laughs> อันผู้นี้นี่ ไอเรื่องนี้มานี่ย้อนว่าเขาทลายปากซอยน่ะมันปากซอยมันจะเป็นชุมชนที่คนอยู่เยอะๆนะตอนเพิ่นเกิดใหม่ๆนี่เพิ่นก็เกิดอยู่หันละ ทีนี้เศรษฐีมาปลูกตึกอยู่ปากซอย เพิ่นก็เลยบ่มีหม่องอยู่คนก็หนี แบบว่าถือเว้นคืนหนีไปหมดนะเพิ่นก็เลย บ่มีหม่องซ่อนแล้ว ก็เลยจรมาหาแม่ป้า เลยได้พ้อกัน เลยได้ค้ำได้สู้กัน กินดีๆลูกอย่าดึงออกไปทิ้งแบบนั้น